คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะ เวลาที่จะเลือกเสื้อผ้าให้กับน้องๆใส่ไปเที่ยว หรือว่าจะใส่ไปปิกนิก จะต้องเลือกยังไงบ้างให้กับน้องๆ วัยอายุ หนึ่งถึงสาม ปีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เสื้อผ้าผู้ใหญ่ของเราแซ่บแค่ไหน เสื้อผ้าของน้องๆก็แซ่บไม่แพ้กันค่ะ การเลือกข้อแรกค่ะ นอกจากจะใส่ไปเที่ยวเล่นได้แล้ว ยังต้องสามารถสวมใส่ได้หลายๆงานอีกด้วย คุณพ่อคุณแม่ที่เลือกเสื้อผ้าแนวกลางๆ สามารถนำมาสลับสับเปลี่ยนกับชุดอื่นๆได้ ข้อที่สองนะคะ การเลือกผ้าฝ้ายควรจะเป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าผ้าหลักของเสื้อผ้าเด็กนะคะ ต้องเป็นเนื้อผ้าชนิดผ้าฝ้ายเลยทีเดียว เพราะเมืองไทยของเรานั้นอากาศร้อนค่ะ สำหรับวิธีการเลือกข้อที่สามค่ะ การตัดเย็บที่ดีเหมาะสมกับการทำกิจกรรมของเด็ก เพราะนอกจากเนื้อผ้าที่ใส่สบายแล้ว การตัดเย็บก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กน้อยที่มีผิวแพ้ง่าย เพราะจะช่วยลดการระคายเคืองของผิวที่บอบบาง ในขณะที่น้องๆทำกิจกรรม และถ้าเสื้อผ้าของน้องๆมีการตัดเย็บที่พิถีพิถัน ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาเด็กๆ เพราะว่าทำให้น้องๆเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวค่ะ